นี่ครับตอนนี้ผมได้เดินทางมาตลาดนัดบ้านห้วยฝ้ายครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งครับแม่งขับ แม่งขับเพิ่นหาแม่งขับมาแต่ไสครับเดี๋ยวผมจะพาสอบถามเพิ่นครับ นี่ครับ เป็น เป็นแม่งขับหรือว่าเป็นสัตว์ป่าครับที่หาเบิ่งได้ยากครับ นี่ครับเพิ่นเฮ็ดใส่ถุงไว้แนวนี้ครับ
แล้วรับประกันเลยบ่มีเบื่อมีเมา โอ้ยเจ้าเก่า
นี่ครับเพิ่นได้มาหลายเด้ครับ
วันนู้นคุณล่ะ
ขายตัวละจักบาทแนวนี้
กินได้เลยค่ะ
ตัวละสองบาท นี่ครับเพิ่นขายตัวละสองบาท
อ้อยอ้อยมีแล้ว
โอ้ยจะเป็นหลายคักหลายแน่
ตัวตัวนี้ถุงละสิบค่ะ
ไปหามาจากจังไดเกาะ
สามอย่างเศร้าเนาะอ้อย
อยู่
เอาไอ้รถเอา
อยู่ทางใดทางใด
มันหัวยากนะผม สามอย่างเศร้าอ้อยอยู่เงินมีอยู่ว่าสะดอกบ่
ห้วยย่าง
อ้อย
บักเข่งเราก็มีพอบักเข่งอีหยังล่ะนี่เฮ็ด
เฮ็ดถุงละเศร้าบาท
เฮ็ดถุงละเศร้าบาท
เขา แซ่บ
บักไข่
แซ่บหอมบักไข่เขา
บักไข่เขาขายจังไดตัวนี้
พวงละห้าสิบ
พวงละห้าสิบแล้ววะ อุ้ย <laughs> พวงละห้า
บักไข่เขาแซ่บเด้อค่ะ ของปลาบักแข้ง สิบบาท
บักเข่งสิบบาท นี่ครับบักเข่งเราก็ขายถูกๆครับ
พัน ตายา
สิบบาท
สูบเข้าไป สูบเข้าไป
บริหาร
ว่าจะว่างหมองใดกับพันหมองหัน
เออบริหารปอด <laughs> นี่ครับ
สามขั้นน้อยย่ายพ่อยนี่
เออพ่อยสามคันลอยแล้ววะ นี่ครับพ่อยเราเฮ็ดแบบงามคือกันเด้อครับ โอ้แล้วท่าท่าอีหยังดำๆนั่น
ท่ากีซี่ครับ
กีซี่ กีซี่ท่ากีซี่กันกันคูเนาะกันมันโลนเร็ว กันมันโลนเร็ว
นะเสียทุกใจมัน
ไอ้ แม่ขับนี่มันอยู่ไปหาจมาจากอำเภอใดตัวแท้
โขงเจียม
อยู่อยู่โค้งเกียม อยู่โค้งเกียมเพิ่นว่าอยู่โค้งเกียมนะครับแม่ครับมันเป็นผู้เนาะอยู่แต่อยู่แถวตะการเน้นโมมี่แหละแถวตะการหายาก
สิฮอดแล้วเด้ สิฮอดแล้วเด้พ่อเขาหน่อย
นี่ครับหลายนี่นะครับ
บักไข่เขาแซ่บ
มาค่ายเขามาค่ายเขา
ของปลาของปลา
บ่เคยกินจักเทื่อหรอกได้ยินแต่ชื่อ บ่เคยกินจักเทื่อได้ยินแต่ชื่อ มาค่ายเขาเราขายห้าสิบบาทเด้อครับ
บักไข่เขา
แต่ว่าบักเข่งนี่สิบบาท
ลองชิมเบิ่ง
บักเข่งสิบบาท นี่ครับ เป็นอาหารป่า นี่ครับแม่งครับขอบคุณสำหรับแม่งครับก็ บนมาสิหากินได้ง่ายๆเด้อครับพี่น้องหากินได้ยากครับ นี่ครับเพิ่นขายตัวละสองบาทเพิ่นว่าครับ
แข้งไปใส่ห่อ ค่ะก้อยสิบบาทสิบบาท
นี่ครับมีหดกอยกอยบกบกพร้อม
ค่ะใส่ห่อขอหน่อย
เอออันนั้นอันนั้นขายจักบาทก่อนนะ
อันนี้สิบบาทค่ะสิบบาท
สิบบาทหนึ่งแล้ว
ค่ะหนึ่งแล้วพร้อมกินได้เลย
หนึ่งแล้ว หนึ่งแล้วพร้อมกินแล้ววะ นี่ครับสิบบาทอันโตโบท่านหนึ่งอยู่ไหน
สามอย่างนี่ขายเศร้าสามอย่างแถวนี่
เออ
มันลงยูทูบมันบอลหอยไฟ ค่ะบ่เป็นหยัง เศร้าหาค่ะ
อันนั้นเศร้าหา
ครึ่งโลตัวนี้ครึ่งโลค่ะ
เออเครื่องโลเครื่องโลเศร้าหาเพิ่นขายบ่แพงเด้อครับ
ค่ะบ่แพงค่ะเฮ็ดยากกระดอกกระเดียเด้อค่ะ
ขายบ่แพงเฮ็ดยากๆเฮ็ดยากๆขายถูกๆ
บ่ โอ้น้ำกันบ่เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เออ เอาเลือกเอาครับเลือกเอาสนใจหยัง
แถวนี่เศร้าบาทค่ะแถวนี่
เออ
ขายถือๆสามอย่างเก้าใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้กันผู้ได้บ่มักหนึ่ง
ขายถูกๆแล้ววะ เออ นี่ครับ
อุ่นใส่เลย
มีหอดมะพร้าวหน่อยครับมะพร้าวน้อยน้อยๆก็มี
ห่อเขาน้อย
นี่ครับก็สำหรับไฟนี่ก็เป็นพวกต้นพริกครับ ต้นพริกต้นมะเขือเป็นพริกเป็นมะเขือเป็นบวบครับบวบใหญ่ๆงามๆ เห็ดไข่งามๆโอ้ ลอยเศร้าก็เอาแล้ววะ ลอยเศร้า โอ้มันก็พอซื้อกินแล้วเนาะ นี่แต่ดอกงามๆนี่ครับ เพิ่นขายลอยเศร้า พอซื้อพอซื้อ ของหายากครับโอ้ยไปรอหาบดมือก็บ่ได้เด้อ <laughs> นี่ครับบวบเพิ่นกับบวบบักใหญ่เด้อครับบวบบักใหญ่ งามงาม นี่ครับมีในผัก มีในผักมีกระปูหน้า กระปูหน้า หอยครับเป็นหอยเป็นหมักเขียบครับ นี่ครับเป็นหมักเขียบ หมักเขียบงามงาม ฟังนั่นเห็ดงามงาม นี่ครับ เห็ดงามงามขายถูกถูกนี่ครับ
บ่เท่หน่อยเนาะเท่
นี่ครับคนก็สนใจครับคนมานั่งเลือกนั่งเบิงครับพี่น้อง
เดี๋ยวกระเทไม่มันบายแน่ เดี๋ยวแล้ววะ
เดี๋ยวเรา
เออเท่ให้มันบายแน่เท่ให้มันบายแน่
คนขายโลหกสิบ
ข่อยอยากบายหลาย
เออนะครับ
นี่นี่นี่
ผู้เพิ่นหาเลือกเพิ่นหาผู้เพิ่นอยากบายครับ
เศร้าบาทได้ล่ะ
อันนี้เศร้าบาทบักหลาย เออเครื่องโลบานว่าเสีย
อ่านเครื่องโล
เศร้าบาทยังคือเป็นตะหัว
โอ้ได้บักหลาย
ช่วงนี้มันนั่งซุ่มกันเล่นซื่อๆดอก
เออ
โอ้ยบายไปเฮ้ยเราเที่ยวไปบายล่ะ
เอาเลยครับเบิ่งเบิ่งครับ
เท่ไม่มันบายเออมันบาย
เพิ่นที่ เพิ่นที่ออกให้เลือกดอกใหญ่ๆงามๆเพิ่นว่า
คนละพัน
นี่พ่อค้าใจดี เลือกได้บายได้
มันคนละพันเด้อกับตัวนั่นบาท แม่นบ่ โอ้ยอย่าเสียพันเดียวได้เอาฝรั่งน้ำเนี่ย
พันเดียวกันละแล้ววะ เออ
เดี๋ยวแต่คนไทย
ป้ามันคนละ
เอาหน่อยๆแค่ๆมันจังแซ่บ
เอาเงินทอนได้แล้วตาบ่ตาบ่ยันบ่เสพ
อย่าว่าแสบ เอาดอกหน่อยดีกว่า
ฝรั่งหลาย ตัวนี้ดีกว่า เป็นไงบ้าง โอ้ยเอาผัวใหม่ก็อยากได้ผัวเก่า
โลหกสิบโลหกสิบ
ก็มีอะไร ผัวเก่าก็ อยากได้ผัวใหม่
โลหกสิบ
ตัวข้างล่างแสบกว่า แสบกว่า
แผนกเลือก
พวกนี่
แผนกเลือกมักมักไงก็เอาไงเนาะ
พ่อใหญ่ก็ข่อยเจ้าบาทนะ
พ่อ
แต่อยากหัว ข่อยเจ้าบาทเนี่ย
ไปใส่กับพ่อพ่อขาแล้ววะ
สามสิบบ่ ใช่ ใช่เลยวะ เอาถุงมาเลยค่ะ
เอาซะอีกแล้ววะ
เอาของข่อยสิจักบาทซะนี่
บ่มีขาดมีแต่เกินบ่
ตายหาสมน้ำหนามึงในก็มึงอยากได้ฝรั่งไหล เอาดอกดุมมันแซ่บ
พ่อขาแล้วว่าสั่งบ่มีขาดมีแต่เกินแล้ววะ
ดอกแร่ จะเบิ่งของข่อยจักบาท
นี่ครับงามเลยครับเฮ็ดเรา
เฮ้ยเอาลงแม่ของโต
นี่ครับแล้วก็มาขายทุกวันเสาร์ทุกวันอาทิตย์ทุกตลาดนัดครับตามที่ผมไปมาได้เห็นครับ
จะสร้างบ้องบ่เฒ่าของข่อย
นี่ครับถั่ว เป็นถั่วเป็นบวบเป็น หมักแตงกิ่งหมักฟักข้าวโพด มันแก้ว
คน คนนำในที่
คนน้ำ <laughs> พ่อค้าผู้เก่า แต่ว่าสินค้าใหม่ครับพี่น้อง
คนผู้หนึ่ง
นี่ นะครับเดี๋ยวผมจะพายางเบิงยางส้มเรื่อยๆครับนี่ครับ
แกงคุณสวยสวย
เจียงเจียงคูนสวยๆงามๆคือเก่า
ค่ะคือเก้าค่ะมาหอย
เออบอกม่วงก็ยังมีขาย
มาหอยสิกระจายค่ะ
เออห้อยกี่กระต่ายแล้ววะ
ค่ะ
เออ
อันนี้ผักกาดบ้านเฮา
พัดพักจักบาทพักนั่น
สิบบาทค่ะ
พัดสิบบาทแล้ววะ
สิบบาท
อันนี้
เหล็กยี่สิบบาท
อันนี้ขี้เล็กกี่สิบบาท
ค่ะมะม่วงยี่สิบ
ยี่สิบบาทก้อนละสิบบาทนะโอ้ยซ้ำสิได้มาขาย นี่ครับเป็นพวกปลาด้วยครับ เป็นปลาเป็นนกครับนกเป็นขั้วไว้เรียบร้อยครับ
ครับหนูเต่าก็มี
<laughs> เป็นหนูเป็นหนูเป็นตอ นี่ครับ ของหากินยากครับ
อยู่ไสเนาะบ่
ของหากินยากต่อครับเป็นพวกหนูพวกนกมีขายด้วยครับพี่น้อง มีคนเห็ด
โอ้ยพ่อใหญ่มาถามซื้อหนูสร้างขี้ได้เด้
เห็ด
คันเจ้าเว้าหันบอกพ่อใหญ่ซื้อปั๊บโลดสองร้อยพ่อใหญ่ก็ซื้อให้
โอ้ยเห็ดปวก อืม หนูขายตัวละจักบาท นู่น
ร้อยเศร้า
ร้อยเศร้า โอ้ยร้อยเศร้ามันก็บ่แพงดอก
หนูมันบ่แม่นแนวหาง่ายได้พี่น้อง
นี่ครับ แม่นครับสามสี่หาบ่ไปไปหาบ่มือก็บ่ได้กินดอกนี่
เขาแล้วนี่ว่าร้อยแปดสิบร้อยห้า
แม่นแม่นแม่น นี่ครับเห็ดเพิ่นก็นึ่งแล้วเด้อครับ นึ่งแล้วพร้อมกิน
โอ้ยมาแบบสิซื้อก็บ่กล้าซื้อหั่นนะไว้ถือเงินกำจะหล่อจะหล่อสิได้กินบ่
ปลางามๆนี่ครับ ปลางามๆปลานางตูหมักเขียบมีหอดใบตองด้วยครับ
เอา คันบ่เอาบ่ได้กิน
นี่ครับมีหอดใบตองขายครับ
อันไหนร้อย
นี่ไฟนี่ก็เป็นพวก หมักกล้วยครับหมักกล้วยหมักแตงกิ่ง มันครับ มักอื้อก็มีครับพี่น้อง อืม นี่ครับก็สำหรับฟังนี่ก็เป็นพวกผักครับ เป็นพวกผัก ทุกอย่างสิบบาท อันนี้สิบบาทผักสิบบาทอีหยังนี่
น้องหวานค่ะ
นั่งหวานโอ้
น้องหวานค่ะ
นั่งหวาน นั่งหวาน แม่นครับเฮ็ด เป็นช่อง YouTube ครับ ผัก
ค่ะน้องหวานค่ะ
โอ้นั่งหวาน
เอาไปแกงใส่หนังใส่บักหอยใส่หยังได้เบิดค่ะ
เอ อ เออนี่ครับผัก
หน้าบักซีดาค่ะ
ผักแล้วก็เห็ดมาแนวนี่ผักอันนี้เขาเอิ้นผักหยังก่อนนี่
อ่านี่ ใบหัวเสือค่ะ
ใบหัวเสือ
นี่ผักทางเหนือค่ะผักทางเหนือ
อืมอันนี้เขาผักเอิ้นผักหยัง
บ่ฮู้ค่ะแต่ผักทางเหนือ
บ่ แต่ว่าเกิดอยู่ทางเหนือที่มันคือจังมันได้อยู่บ้านเขามาปลูกบ่
จ้า เอามาปลูกค่ะ
เอามาปลูกเพิ่นเอามาปลูกเด้อครับ
จ้า
นี่ครับผักเพิ่นก็เฮ็ดเป็นกำเป็นกำงามๆแนวนี่ครับคือสิปลูกเองหมดเนาะสมมุตินี่เนาะ
จ้าปลูกเองค่ะ
ของปลูกเองเด้อครับ
จ้าปลูกเองค่ะ
โอ้ยบ่ได้ซอยดอกเพราะว่ามื้อนี้สิเดินทางไกล
จ้า
ไปไกลไปเรื่อยๆโค้งเจียมมื้ออื่นนี่สิได้โง่มา นี่ครับ พวกอาหารที่เพิ่นเฮ็ดแล้วเด้อครับเป็นลาบไก่บ่
แม่นค่ะลาบไก่แกงหน่อไม้ส้ม
เป็นลาบไก่ แกงหน่อไม้ส้มผักขา โอ้ยนี่ครับแบบเพิ่นเฮ็ดแบบสดๆมาครับไอ้ผักขากะ
มัดบักใหญ่สิบบาท
ไม่บักใหญ่สิบบาทเนาะสิบบาทเพิ่นขายสิบบาทเด้อครับขายถูกๆครับ นี่นะครับมักอาหารนี่อาหารแบบบ้านเฮาครับเพิ่นเฮ็ดเป็นถุงมาขายครับ คือเหลืออันเดียวขอเลาะ
อันนี้เพิ่นให้
เออเพิ่นให้ เพิ่นให้มาว่าซั่นครับ นี่ครับฟังนี่ก็เป็นบักหอยครับเป็นบักหอยที่เพิ่นจิ้มแล้วครับหรือ เป็นบักหอยเชอรี่ครับเป็นหัวหอย
เก็บเมื่อวานระวัง
นี่ครับ เป็นขี้เหล็ก
บ่ทันได้นั่นอยู่ผู้ดีตัว
เป็นกะปู ผักกะแยง เห็ดครับเห็ดงามๆ เห็ดนางฟ้า
คุยซอยผู้ใหญ่บ้านเขาจะคุ้มน้ำต้อง
ฟังนี่ฝ้อยฝ้อยจังบาทครับฝ้อย
หกสิบครับ
หกสิบบาท ฝ้อยอันละหกสิบบาท
เขาบอกเชื่อมคนนี้กำละสิบบาท ผักกะยาก็มีสิบบาท
ผักกะยาก็มีแล้ววะโอ้ยมื้อนี้สิได้เดินทางไกลมื้ออื่นยังสิได้กลับบ่ได้ซื้อซอยแล้วครับ
โอ้ยมันบ่เป็นหยังดอก
สิไปโขงเจียมพุ่น
ไปไกลเจโร่ไป
ไปนอนอยู่พุ่นซ้ำสิได้มาอีก
ไปเด่นน้ำโขง
<laughs> ไปหาทายแนวนี้แหละครับ นะครับ เป็นไข่ครับเป็นไข่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้ครับถุงละร้อยสามห้าร้อยสามสิบ ไม่มีครับ ครับฟังนี่เป็นลูกชิ้นครับ นะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็เป็นผลไม้ครับเป็นผลไม้ เป็นพวกองุ่น หมากสีดากล้วย
บักหมากบักหมาก
แล้วก็หมากครับหมากสำหรับผู้ที่เพิ่นเอาไปเคี่ยวผู้ใส่ผู้เคี่ยวหมากด้วยครับ นี่ครับพวก หมักฟักหมักแฟงหมักอื้อหมักถั่ว หมักแตง ผักหอมผักซี่ครับ คะน้าก็มีครับ นะครับ ฝั่งนี้ครับเป็นพวกอาหารแห้งครับเป็นอาหารแห้งเป็นพวกกุนเชียงครับ กุนเชียงฮอทดอก แหนมครับ นี่ครับไข่ครับ ไข่เยี่ยวหมาไข่บัวเยี่ยวหมาครับไข่หนึ่งไข่ต้มครับพี่น้อง นี่มีเบิดครับ นี่ครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นปลาทูครับปลาทู ปลาทูเพิ่นว่าเบื่อปลาหน้าปลาซามาหาปลาทูครับสโลแกนของเพิ่นครับ
กินปลาทูแข็งแรงแห้งบ่ถอย
นี่ครับ น่านน่าน ฟังเพิ่นบอกครับ
กินหอยแห้งโต
เดี๋ยว
กินปลาทูแข็งแรงแห้งบ่ถอย
กินหอย
กินหอยนี่แห้งโตผู้เฒ่านั่น
น่าน นี่สโลสโลแกนของเพิ่นครับ นี่ครับมะเขียบ มะเขียบก็มีได้ครับ เป็นมะเขียบเป็นพริกป่นเป็นมะถั่ว มีฮอตเห็ดหนึ่ง เห็ด
บาทจ้า
เป็นเห็ดหนึ่ง อันนี้ดอกบัวครับ โอ้ยบักเขียบเราพูดไปแต่หักแตะ
มาละเศร้าจ้า
บักเขียบน้อยน้อยๆอปอเอแปะครับ มักเข่ง
จ้า
มักเข่งหวานมักเข่งหวาน
เศร้าบาทแม่ตัวนั้นตัวนี้สิบบาท
เออ มันนะครับมันเพิ่นก็เฮ็ดเป็นมัดไว้มัดละสิบบาทยี่สิบบาทครับเพิ่นเฮ็ดแบบถึกๆครับพี่น้อง เพราะว่ามันนกนี่ซ้ำสิไปหาขุดได้ครับ หายากครับ ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วครับ นี่ครับ มีหดใบผักไส้ครับพี่น้อง ใบผักไส้ นี่ครับ นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศในตลาดนัดบ้านห้วยฝ้ายครับตอนนี้ฝนก็เริ่มจะลงเม็ดครับมาล็อกปอกแป๊กแล้วครับ มาล็อกปอกแป๊ก นี่ครับ เพิ่นก็มีพวกกอยครับพวกกอยถุงละห้าสิบบาทสามสิบบาทมีเท่าครับมีเท่ามี เท่ามี พวกหอยครับพวกหอย มีหดอ้อย นี่ครับมีหดอ้อยมาขายด้วยครับเด้อ นี่ครับเป็นพวกผักเพิ่นก็เฮ็ดเป็นกำเป็นกำ หมักสีดา หมักกล้วยปีบักฮุง นี่ครับเพิ่นมีหอยใบตองนะครับเป็นใบตองมาขาย นี่ครับเป็นพวกผักครับผักพื้นบ้านเฮาครับผักไส้ผักคาด ผักกระถินนี่ครับผักกระถินก็มีนะครับ ผักกระถิน นี่ครับ หน่อไม้ครับหน่อไม้งามๆมีหดนอครับมีหดนอมีหดซุปครับ มีหดนอมีหดซุป
สี่ตัวนู้นก็ยังขี่ข้าน
นี่ครับเห็ดนางฟ้า
หนูขี้คร้านแล้ว
ดอกใหญ่ๆงามๆเลยครับ
เอาคืนแน่ลง
นี่ครับดอกบัก ใหญ่ๆงามๆนี่ครับฟังนี่เพิ่นมีแหนมนะครับเป็นพวกแหนมหมูย่อ นี่ครับ มีหดกบปิ้งด้วยครับปิ้งกบ นี่ครับ
โอ้ตอนนี้หันเจ้าบาทละตัว
ห้าสิบ
มันยัดใส่
เออ
ปิ้งหยังอีนางตัว
ทอดปลาตอมค่ะแม่
อันเอาปล่อยแป้นกบยัดใส่บ่
แม่ค่ะกบอัวค่ะ
กบอัวเพิ่นว่ากบอัว กบอัวกบอัวน่ะขายไม้ละเท่าไดก็
ห้าสิบ
ไม้ละห้าสิบไม้ละห้าสิบอันนี้ไม้ละเท่าไดก็ซั่น
ไปละสี่สิบ
ตัวนี้สี่สิบตัวนี้ห้าสิบ นี่ครับเพิ่นขายบ่แพงเด้อครับ นี่ครับ ไม้ละห้าสิบก็ไม้ละสี่สิบ
หยังล่ะฮะนี่
จะได้กินอยู่ครับ
มาหาปล่อยกบปล่อยหมาก
หมักเข่งหมักเข่งก็พอมีกินนะครับตอนนี้หมักเข่ง
โลหนึ่งสองร้อย
หมักเข่งมันนก มันนกมันแก้ว มันแก้วเห็ดครับ เห็ดแบบงามๆ อันนี้เห็ด
ร้อยหนึ่งห้าสิบตัวหอยหอมจ้า
ร้อยหนึ่งห้าสิบตัวตัวละสองบาทเด้อครับ
ตัวละสองบาท
ตัวละสองบาทอาหารหากินยาก อ่า ขนาดผู้อยากผู้มักบ่อยากเนาะ มันของกินมันขึ้นอยู่กับผู้มักเกินว่า
แม่น
<laughs> ขนาดผู้มักเพิ่นก็ซื้อปั๊บเลยครับตัวละสองบาท ตัวละสองบาทก็บ่แพงเด้อครับเพราะว่าหาบ่ได้ครับพี่น้อง ผู้ใดสิไปหามากินนี่บ่ได้กินเนาะครับ
เห็ดกอค่ะเห็ดกอ
นี่ครับงามๆอันนี้เห็ดกอเห็ดกองามๆเห็ดละโงก
ห้าสิบบาทค่ะแคบหนังค่ะ
เห็ดปวก
ห้าสิบบาทจ้ะ
นี่ครับ อาหารตามฤดูกาลครับก็เริ่มมี
หอยหอมร้อยหนึ่งจ้า
เริ่มมีเด้อครับ
เก็บใหม่ๆเก็บมาว่างยังมาแรง
นี่ครับ เป็นหมักเขียบหอยหอม หอยหอมนี่มันมีอยู่ใส่หือ
อยู่น้ำปลาที่ห่วย
หิมหวยอยู่แถวใดหนอ
ตรงแถบค่ะ
ดงแถบอ๋ออยู่แถวดงเนาะแถวแถวนี้มันบ่มีอยู่แล้วอยู่หอยหอมนี่ แถวดงแถบแล้วว่าก็ฟังสปปลาวด้วยครับหลายตามที่ผมไปมาครับ ครับหอยหอม
โมโหด้วยตัวนั้นบ่ได้ไป
อยู่ประเทศลาวฟังลาวหลายอีหลีอยู่
อันนี้อันนี้คนไทย
นี่คนได้ นี่ครับสำหรับฟังเฮาอยู่แถวดงแถบเด้อครับ หอยหอมวันนี้ เห็ดเฟือง เห็ดฟางครับงามๆดอกใหญ่ๆ งามๆครับพี่น้อง นี่ครับมาเบิ่งเอาที่ตลาดนัดบ้านห้วยฝ้ายนี่ครับเป็นมั่นครับเป็นมั่นนก มั่นนกใหญ่ๆงามๆเด้อครับ นี่ครับ นี่ครับ กะเห็ดเฟืองเพิ่นก็งามอีหลีเด้อครับดอกบักใหญ่เลยครับเป็นเห็ดเฟืองหรือว่าเห็ดฟางนั่นแหละครับ นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศในตลาดนัดบ้านห้วยฝ้ายมื้อนี้มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ฝนก็เริ่มตกหมอลอกปอกแปกลงมาแล้วครับ นี่ครับ เป็นเห็ด เป็นเห็ดเป็นหน่อไม้ เป็นมันเป็นบักบวบ นี่ครับเพิ่นหนึ่งแล้วก็มีเด้อครับ นี่ครับเห็ดเห็ด
จะเอากับเก้าสิบโดนหายสิบบาท
อันนี้เห็ดเห็ดนางกำเนาะ
เออเฮ็ดข้าวกำ
เห็ดนางกำ
แกงว่ามีหยุบแกงแซ่บ
แม่นครับ
แซ่บก็เฮ็ดปวก
ขณะผู้ใดมักก็เห็ดอันนี้แหละครับเห็ดนางกำ
ตัวนี้ก็ร้อยหายเก้าสิบ
อันนี้เห็ดปวกจิกเนาะนี่เนาะ
บ่ต่อได้โดนให้โดนได้อข่อย
เห็ดปวกจิก
เจ้าของหาเอง
ดอกน้อยๆงามๆ
โอ้ยก็เอามาแต่น้ำโขกน้ำป่า
หามันต้องกับน้ำปลาแล้ววะ
แต่ว่าก็ไปจักเสียบ้านเขาไปสามเสีย
เออมีหดหมักเฟือง น่ะหมักเฟือง
นี่เบิดที่แน่ครบชุด
เออหมักเฟืองแล้วก็เอามาขายเลยครับหมักเฟือง
มันแก้วกับ
เห็ดปวกจิกเริ่มเกิดแล้วเด้อเห็ดปวกจิก นี่ครับ เห็ดปวกจิกกระดอกแนวนี้นะครับส่วนมากดอกเพิ่นก็จะบ่ใหญ่เด้อครับเด้อ
บ่แพงอ่ะบ่แพง มาสิแพง
นี่ครับเป็นปลาเป็นไก่ เป็นหมกเป็นหมักขาม เป็นหมักพริกเป็นหน่อไม้ต้ม เป็นหมักฟักหมักแฟงเห็ดไข่ครับเห็ดไข่ ดอกใหญ่ๆงามๆนี่ครับ
นี่ครับปลาปลาตัวบักใหญ่นี่กิโลละห้าสิบ
เห็ดไข่ เอออันนั้นกิโลละห้าสิบแล้วว่าเขาเอิ้นปลาอีหยัง
ครับ ไปวัดไปถึงมาตั้งแต่ร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมือง
โอ้เอามาถือ ปลาบึกปลาถือเอามาแต่ร้อยเอ็ดแล้วว่า
ไปไปถึงมาตั้งร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมืองคนเด้อนี่
โอ้เพื่อมาที่ไกลเนาะนี่เนาะ
โอ้ยเขาเปิดเขาเปิดดอนสาเขาเจ้า
โอ้
ไปตึกมา
โอ้
ไว้เป็นปลาเลี้ยงปลานั่นได้นี่
โอ้ไปเอามาตั้งแต่ร้อยเอ็ดแล้วว่า ปลาเขาเปิดน้องสาเนาะเปิดน้องสาเราไปอันนั้นเอา
แมน นี่ นี่ก็ไก่เป็นตัวลกขนมาแล้ว
ตัวจักบาทไก่นะตัวจักบาท
ตัวนี้ร้อยสามสิบนี่ลกขนให้แล้ว
ตัวนั้นร้อยสามสิบ
มีทั้งตับมีทั้งไต
แม่นเพิ่นลกขนล้นปีกพร้อมไปต้มเด้อครับสำหรับผู้ใดจะซื้อครับซื้อไปต้มโลด นี่ครับ
ขันจะได้บักขามสมก็ได้นี่
ปลากามสมแล้วให้เรารีวิว
บักขาม
ปลากามสมขายจะได้ปลากามสม
บักขามสมยี่สิบบาทนี่
ยี่สิบบาท
โอ้ย
ว่าจะได้ขายปลากาม
ไว้ มันดีอะตัวโฆษณา
โฆษณาขายปลากามให้ครับพี่น้อง นี่ครับ
เอาเฮ็ดเยียนอยู่บ่ทางนั้นซื้อให้แน่เด้อคันคันจะมา
อืม เห็นเอียนแล้วว่าแหนะครับ แหก็ยังมีคือเก่าอยู่นะครับแหอ้อยครับเป็นอ้อยเป็นกะตา คือเก่าสินค้าจากบรรณาดอกไม้
เออพอยังมีอีกเหรอ
คือเก่าครับ นี่ครับเพิ่นก็มาประจำ เพิ่นมาประจำครับ
บ่ถูกจักเถื่อ
บ่ถูกจักเทื่อ
ทุกไปยังว่าสั้น
เออ นี่ครับ
เขาก็ไปก็พอ
เออ นี่ครับ เพิ่นมาขายประจำนะครับเพิ่นอยู่บ้านนาดอกไม้ครับสินค้าจากบ้านนาดอกไม้ครับ
เจ้าคือบ่มีของเจ้าก็มีมีแต่ต้นกล้าครับอัน หยัง หยังก่อนนี่นะเขาลงเฟซไปนี่ว่า
เอ่อ ต้นกล้า
เออมีแต่ต้นกล้าต้นกล้าหลายตาย
แมนผมผมบ่ค่อยได้ลงผมก็ลงอยู่ในเฟซก็ลงคือกันอยู่
อ๋อ
แมน ในเฟซก็ลงอยู่ใน YouTube ก็ลงแต่ว่าบ่ แต่บ่มีเวลาไปซ้ำเล่านั่นส่วนว่าผมสิไปได้แต่วันเสาร์กับวันอาทิตย์
ไทย
แต่ว่าเราเนาะไปคู่มือมันก็มีลง
ลอตเตอรี่บ่แม่นวิถีไทยลาว
เอ่อตลาดตะลี่วิถีไทยลาวบ่าวแม็ก
เอาแม็ก
บ่าวแม็กบ่าวแม็กแล้ว
นี่เบิ่งแต่เช้านี่เบิ่งเด้อเบิ่งบอกแต่เช้าๆพุ่น
แม่น นี่ครับเป็นหมาก อันนี้
ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บเด้อบ่นุ่นสว่าง
เป็นกกยาเนาะเป็นกกยาเป็นอันนี้ตำบักหุ่งแซ่บๆจี
เออ
เออเพิ่นไปสังฆทาน เพิ่นไปสังฆทาน เออนะครับ
ตำบักหุ่งแซ่บหลาย
มือ
กินแต่ตำบักหุ่ง
โอ้ยเสือกันฝน นี่ครับเพิ่นก็เป็นเป็นผู้เป็นหมากเป็นกกยา เป็นปูนเนาะ เพิ่นเอามาขายเด้อครับเพิ่นเอามาขาย เอาไปใส่ห่อเขาเนาะก็ห่อเขาน้อยบ่
ขอน้อย
ห่อเขาน้อยก็สำหรับผู้ใดที่จะเอาไปเฮ็ดห่อเขาน้อยครับเพิ่นก็แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศในตลาดนัดบ้านห้วยฝายครับเดี๋ยวผมผมจะพายางเบิ่งนี่ครับไข่ กลางแนวเนี่ยบ่จ้อง กลางแนวนี้เนาะถือเอา
ขาจ้อง
ถือเอา นี่ครับบ่มี บ่มีขานี่ก็เป็นขาจ้องแทน นี่ครับ เป็นอ้อยด้วยครับเป็นอ้อยเป็นทอนเป็นทอนเป็นบักหอย เป็นบักหอย เนาะเฮ็ดผอฝนดีหลายก็เกิดอยู่บ่เศร้าได้ มันดีกระเทินบ่แม่นดีหลายดอก โอ้ยยังอ่อนๆอยู่ นี่ครับเฮ็ดผอเกิดมาหลายเดือนแล้วเด้ครับ เกิดมาตั้งแต่เดือนห้าเดือนหกพุ่นครับ
ไข่ไข่ไก่ก็เลี้ยงเองขายเอง
นี่ครับก็ยังอ่อนๆอยู่เด้อ
นี่คน
นี่ครับผมจะเอาให้เบิ่งยังอ่อนๆเป็นเฮ็ดพอฝ่าย
นี่เขาฝ่าย
นี่ครับไข่เพิ่นว่าเพิ่นไข่เพิ่นเลี้ยงเองขายเองเพิ่นว่าครับ
เองขายเองวันนี้เอาแม่มันมานำ
เลี้ยงเองขายเอง มีพยานหลักฐานพร้อมนี่ครับ พยานหลักฐานแม่เพิ่นเด้อครับ แม่เพิ่นก็เอามาขายครับ อันนี้เท่าใดอันนี้จะจักลูกนี่สิบสิบลูก สิบลูกขายสี่สิบห้าบาทเพิ่นว่า นี่ครับ เพิ่นเลี้ยงเองขายเองครับคันถ้าผู้ใดมาตลาดนัดบ้านห้วยฝายเด้อครับก็มาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อครับ มาอุดหนุนเพิ่นแหน่เวลาได้มาครับพี่น้องมาขายเรื่อยๆอยู่บ่มาประจำ
มาขายคู่เสา
เพิ่นมาขายทุกเสาร์เด้อครับขณะผู้ใดมาตลาดนัดบ้านห้วยฝายก็แวะมาอุดหนุนเพิ่นแหน่ครับเพิ่นเลี้ยงเองขายเองครับ นี่ครับสนับสนุนกันครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นบักบวบครับต้มหน่อไม้ มีฮอนบัก
เออแนวซุป
อีหยังก่อเขาเอิ้นนี่ บักแข้งขม <laughs> บักแข้งขม นี่ครับอ้อย ผ้าหน่อยแล้วเด้อครับผ้าหน่อยเฮ็ดตออยู่ครับ
ค่ะเอามาปาด
นี่ผ้าเพิ่นเอามาไว้ถ้าปาดนั่นปาดนี่ครับเป็นผ้าเป็นมีดโบราณเด้อครับเป็นมีดโบราณ นี่ครับ เพิ่นก็มีข้ามหมากกอกยาครับข้ามหมากกอกยานี่เอาไว้แต่ใส่ห่อข้าวน้อย นี่ครับ
ห่อเขาหน่อย
เฮ็ดห่อข้าวน้อยคันถ้าผู้ใด จะมาซื้อครับมาซื้อเอาไปเฮ็ดห่อข้าวน้อยเด้อครับเด้อเพิ่นแต่งมาให้เรียบร้อยครับ นี่ครับ ฟังนี่ก็เป็นหน่อไม้หน่อไม้ต้มหน่อไม้ต้มปูดอง ผักนี่ครับ ผักแล้วก็งามๆเลยครับ ผักงามๆสวยๆนี่ครับ นี่ครับเป็นหน่อไม้โจดเด้อครับเป็นหน่อไม้โจดครับ
บาทค่ะนี่
หน่อไม้โจดสิบบาท
ตอนนี้หัวหอยหาสิ
หัวหอยห้าสิบ อันนี้เห็ดอีหยัง
เฮ็ดอีลำค่ะ
เห็ดอีดำเห็ดคุณกำครับเห็ดนั่งดำครับแล้วแต่ผู้ใดจะเอิ่นเด้อครับเด้อ
บ้านเราก็เอิ้นเฮ็ดอีดำ
<laughs> นี่ครับ เป็นหน่อไม้โจดหน่อไม้โจด
ตัวนี้คุณคุณ
เจียงคูนคูน
ตัวนี้หมาก
ต้นนี้หมากหมากใส่ห่อเข่าเนาะ
อืม
เพิ่นเฮ็ดเป็นสูตรไว้จังซี่เด้อครับเฮ็ดเป็นสูตรไว้ให้สำหรับผู้ใดจะมาซื้อไปใส่ห่อข้าวน้อยครับ
อืม
นี่ครับเพิ่นแจงเป็นสูตรเป็นสูตรไว้นี่ครับ นี่ครับแจงเป็นสูตรไปเด้อครับนี่นี่ครับ นี่ครับสำหรับผู้ใดจะมาซื้อก็มาซื้อเอาครับที่ตลาดนัดบ้านห้วยฝ้ายนี่ครับเพิ่นแต่งไว้เป็นสูตรแนวนี่ครับ
จ้า
แบบง่ายๆไปก็เอาไปใส่รถเนาะ
ค่ะ
สำหรับผู้ใดจะเฮ็ดห่อข้าวน้อยครับ นี่ครับข้าวกี้ข้าวโป่งก็ยังมีคือเก่า เออครับของเก่าครับเช่นเดิมครับ นี่ครับข้าวกี้ เพิ่นท่าไข่พร้อมเด้อครับ เออฝนก็สิตกพอฝนครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาลกปอกแป๊ก นี่ครับ ไก่ก็ยังมีคือเก่าเด้อครับลกขนโล้นปีก ปลากะมีนี่ครับ ปลากะมีปลาดุก นี่พวกอาหารครับอาหารสำเร็จ นี่ครับประเภทออมไก่ข้าวกำข้าวกำหนึ่งครับ มันนกมันนกแบบใหญ่เลยครับ มันใหญ่ๆนี่ครับเป็นมันนกเป็นมันนกหรือมันน้ำ มันน้ำ <laughs> มันน้ำแล้ววะ นี่ว่าเป็นมันนกมันนกยังคือสีใหญ่ครับแก มันนกหรือมันน้ำแล้วแต่บ่ได้จะเอิ้นครับพี่น้อง เป็นบักเขียบครับ กล้วย มะเขือ มะพริกขิงข่า ผักดอง ผักสด มีเบิดครับมีเบิดคู่สิ่งคู่อย่างครับ บักถั่ว มักบวบมักอื้อมักเขือ ผักกาด ผักสะระแหน่หอมร่วม นี่ครับมีแบบหลากหลายครับ ฟังนั่นประเภทปลาครับพี่น้อง เป็นอ้อยครับเป็นอ้อยเป็นหมักเข่ง เป็นหมักเข่งเป็นมั่น เป็นกระบองเป็นขี่ยางลีนเตาลีนเตาเพิ่นก็ยังเอามาขายคือเก่าเลยครับลีนเตา นะครับเป็นปุ๋ยเป็นหยังกะมีครับเป็นปุ๋ยเป็นหยังกะมี นะครับ ปูดอง หมักฮุง ผักบุ้ง อันนี้ข้ามหมากกอกยา เพิ่นเฮ็ดเป็นสุดไปแล้วครับเป็นสุดไปแล้วสำหรับผู้ใดจะเอาไปใส่ ห่อข้าวน้อยครับห่อข้าวน้อย ก็บ่ต้องมาไปนั่งเฮ็ดนั่งพันครับคำหมากกอกยา
ค่ะแม่น
เอาไปใส่โหลดครับเพิ่นเฮ็ดไปแบบสวยงามแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นมีหดสีเสียดเป็นมัดเป็นมัดด้วยครับ นะครับสีเสียดเกียงคูน นี่ครับก็เป็นการสะดวกสบายครับเป็นการอำนวยการสะดวกสบายให้พี่ให้น้องเฮาครับเพิ่นเดินทางมา หาซื้อสิ่งซื้อของไปเฮ็ดห่อข้าวน้อยครับ นี่ครับ กล้วยบักอื้อน้อย บักพริกน้อย
เศร้าบาท
ถุงเท่าไหร่คะ
ของละเศร้า
บักเขือส้ม บักเขือบ่หวานครับพี่น้อง
สี่สิบบาท โลนึง
บักแตงเราบักแตงบักแตงงามๆบักแตงงามๆบักฮุงงามๆนี่ครับถั่ว ถั่วงามๆถั่วใหญ่ๆฝักใหญ่ๆฝั่งนี้เป็นข้าวต้มครับเป็นข้าวต้มเป็นข้าวต้มมัด เขาเอิ้นข้าวต้มพัดหรือข้าวต้มหยัง ข้าวต้มธรรมดาข้าวต้ม ข้าวต้มมัดข้าวต้มกล้วยเออข้างในเป็นกล้วยด้วยครับ นี่ครับคนก็มีมาขายประจำครับทุกวันเสาร์ตามที่ผมมา อันนี้เป็นบักนาวครับบักนาวงามๆครับ บักใหญ่จักบาทบักนาว บักนาวเศร้าบาท เศร้าบาทเอาเมื่อก็สิบ่ได้ครับบักใหญ่เลยครับ